สวัสดีครับ<ไ>วันนี้มามาฟังเพลงฟังดนตรีสดนะครับบคก็เขา้ามาต่อ,ะอนะร้านเอเว็กเข้าไปดีครับน ฉันน่ะกระโดดนี้แค่ที่ครั้งนั้นสนองมันเก๋เฮ้ยนี่เป็นอะไรบ้างฟังแล้วน้องไม่เข้าใจไม่รู้ว่ามันจะ